สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะมากับเอ่อ น้อง Grail knight เกลที่ไหนไม่รู้ เล่นอะไรดี และกูมาดูช่องนี้เล่นทำไมวะเนี่ยกดผิด Grail knight สิ่งที่เราต้องรู้มีอะไรบ้าง เอาเร็วๆเลยนะ ไม่มีแต่ speed ที่อะไรเลยมีแต่ damage ไอ้คาสตีนี่มีแต่ damage แรงชิบหาย แรงวายวอด ตีเฮียอะไรก็รู้แรง ตีแรงด่าพ่อ ลองนึกสภาพว่าคนอื่นเหยียบตีแล้วก็เจ็บ ไอ้ชิ้นเนี่ยตีของมันอะ เหมือน กระทืบอะเอ้ยกูอยากขอโทษเหยียบตีนแล้วก็แบบกระโดดกระทืบอะมึงแรงแบบนั้นอะ damage มันแรงขนาดไหน ก็ลองนับผ่านๆนะ เอาที่คนน่าจะได้ใช้ประจำกันดีกว่า สามสิบเปอร์ หรือนี่ก็ได้ยี่สิบสี่ซึ่งถ้าถามตัวจริงกูชอบมันขวามากกว่า เพราะอาวุธหลายๆอาวุธมันดีมาก ชาตี อันนี้ต้องคิดเรื่องแล้วนะชาตี แรงบัดซบ หรือว่าแต่แรงบัดซบในแบบ balance balance แต่ว่าถ้าจะไม่มีศัตรูก็เบานะ เสริมไอชิ้นนี้ ulti นับด้วย อันนี้ยี่สิบอ่ะสมมุติขอเอาเป็นอันนี้แล้วกันยี่สิบสี่เอ้ยสามสิบแล้วกันล้านกว่าสามสิบบวกยี่สิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกไอชิ้นนี้เป็นยี่ห้าสิบบวกยี่ห้าเป็นเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเออแค่นี้แหละหลักๆที่ใช้กันคือประมาณนี้เจ็ดสิบห้า ซึ่งเจ็ดสิบห้า damage สูงขนาดไหนก็สูงแบบซบอะสูงกว่าไอ Unchained อีกอะ Unchained เพิ่ม power กับหกสิบสูงสุด ไอชิ้นนี้ไม่เจ็ดสิบห้า แรงมาก ตามนั้น ที่เหลือที่ต้องดูก็คือมีตีเซตีตาย แต่อย่างที่เห็นมัน damage มันแรงขนาดนั้นอะตีเชี่ยอะไรอาวุธเชี่ยอะไรในกองแม่งแม่งตีตายได้หมดแหละ แค่ตีตายได้หมดแหละ ตีที่ว่าอยากได้ปั๊มเลือดง่ายขนาดไหนแค่นั้นเอง ตีเซปั๊มเลือดง่าย ตีตายปั๊มเลือดยาก เพราะว่าอะไรถ้าเราพลาดและไม่มี elite มีแต่แทสเลือดไม่ขึ้น มันจะยากตรงนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็เสริมมี stamina regen เพิ่มพูดง่ายๆอาวุธหลายๆอย่างที่มันต้องผลักสแปมผลักมันเล่นง่าย สแปมผลักมันเล่นง่ายขึ้น ส่วนนี้เผื่อสำหรับอาวุธบางอย่างอยาก damage แรงขึ้นเช่นบิโทเนียนอย่างเงี้ย parry parry ยัดอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าถามกูมันไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นนะ เออแค่นั้นแหละหมดแล้ว <coughs> และเสริมอย่างหนึ่งอันนี้กูพูดอย่างวะ heavy ท่านี้ส่งผลกับ ulti ด้วย <coughs> ตอนกดชาร์จค้างไม่ต้องกดชาร์จกดแค่หยิบกด F ค่ะกด F ปั๊บปล่อยเลยอ่ะก็นับเป็น heavy ให้เลย <coughs> ตามนั้น ดังนั้นเมื่อคลาสนี้มันไม่มี attack speed เลย ถ้าบอกเอ้ยคลาสนี้มี attack speed จาก buff ครับ สุ่มดวงก็ได้ มึงจะสุ่มไหมล่ะหนึ่งในห้าเออ สองในห้าอย่างเชี่ยก็สามในห้าอย่างนี้ก็สามในห้าแต่ก็มีโอกาสไม่ได้อยู่ดี และได้ห้าเปอร์ ห้าเปอร์ไม่ได้หวือหวาเชี่ยเลยเลยเจ็ดจุดห้าที่แม่งเลขจริงเกือบสิบอ่ะอันนั้นอะโอเค แต่ก็ยากอยู่ดี power เพิ่มที่สิบเปอร์เซ็นต์ buff ส่งตัวอีกสิบห้า ก็มี ใช้ตัวนั้นก็ได้ แต่ถ้ากูไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นหรอกไม่ได้มันกูจะไม่พูด เพราะมันสุ่มดวงเกินไป <coughs> นั้นเริ่มเลย เอาของมันที่ดีนะ กูเรียงเลยแล้วกันนะ ขออย่างนี้ ขอแบ่งก่อน อาวุธตัว อย่างที่อ่าถ้าย้อนไปเก่าหน่อย ตูจะบอกว่าอาวุธที่ดี สำหรับการเล่นนะคะนี้ แล้วต้องหา balance สองอย่างให้เจอ เอาตัวรอดและบูบัดซบ ถ้าเราเอาบูบัดซบมาสองอย่าง เอาตัวรอดยากมาก อยู่ที่ฝีมือแทน เอาตัวรอดได้ไหม แต่ถ้าเรารู้สึกเอ้ย เราก็อาจจะไม่ได้แข็งขนาดนั้น ให้เอาบูระดับหนึ่ง แล้วเอาตัวรอดระดับหนึ่งให้มัน balance กัน เพราะมัน balance กัน มันสมดุลมึงก็จะเล่นได้ง่าย ซึ่งอาวุธเนี้ยมันอาวุธประชิดสองอัน balance คือสิ่งที่ดี และสิ่งที่ทำให้เล่นง่ายมากๆด้วย เช่น ตีเซได้เลือด เพื่อปั๊มเลือด easy easy และตอนจะบูก็เล่นบูปกติดิ บูมันมาเลย แต่พอเอ้ยโดนตีเสียเลือด อ่ะไปปั๊มเลือดเปรียบ easy นะ วิธีนี้ส่วนตัวว่ามันเล่นง่ายที่สุด นะ ซึ่งจะพูดทั้งสอง skill นะ เริ่มเลยสำหรับ <coughs> ตีเซถ้าสมมติว่าเอา mage มือเดียว mage มือเดียวอ่ะความสามารถมันทำอะไรขอไว้นี่ก่อนนะ ขอขอถือไว้ก่อนนะ ความสามารถมันทำอะไรได้ มันตีเซได้ ปั๊มเลือดได้ดี ทำศัตรูเซได้ง่าย ตีฮอตได้ มันอาวุธที่โดยรวมคือดีมาก แต่ attack speed ที่ไม่ได้สูงขนาดนั้น สูงมันก็สูงแหละ มันก็ไม่ใช่อาวุธที่แย่แต่ว่าใช่อาวุธที่เข้ากันเว้ย อาวุธที่เข้ากันต้องทำให้มันเล่นง่ายมากๆ ซึ่ง เอาไหนบางที่นี่ครับที่นี่ครับ ติดกันเลย mage sword ขี้ยังไง มันตีแรงมาก แล้วมัน first hit ผลักซีมันสองข้างสองข้างแม่งนับ first hit อย่างละข้าง มันเลยแรงแบบซบแรงเยี่ยๆเลย แรงมาก แรงไปไหนก็ไม่รู้ เล่นคานี้มันเลย damage ดี เคลียร์แทนได้ดีมากเคลียร์ elite ก็ในในระดับที่น่าพึงพอใจ แต่ elite อย่างใหญ่ๆอย่างบอสเกลเวลเลอร์ก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น ก็คือมึงฟาดหัวยากอะตอนนั่งเองเชียงหัว เอ้ยโดนหัวสองข้าง โอ้โหฝันเถอะมึงยากยาก ตอนนั่งกระโดดฟันกระโดดฟันแม่นๆ ยากอยู่เหนื่อย แต่อาวุธมันชาร์จตี พออาวุธเนี้ยมันชาร์จตี เออมันพูดเรื่อง mage mage ถ้าชาร์จตีมันปั๊มไม่ได้ มันตีทีละตัว ดังนั้น ถ้าชาร์จตีแรงขึ้นอาจจะไม่ได้แบบตอบโจทย์เราขนาดนั้นมาก นะ เออ เสริม mage มีถ้าติดเคทีหนึ่ง เออ และลืมพูด talent ด้วยอีก talent หนึ่ง talent นี้ talent ที่เชี่ยมาก Critical Strike ถ้าตีติดคิ ให้เอา damage ติดคินั้น คูณสี่ สมมติว่าติดคิ damage แบบนิ่มๆ สักสามสิบเบ็ดเบียดสามสิบเลย น่ารักน่ารักสามสิบ damage สามสิบคูณสี่ได้ร้อยยี่สิบ ตัวเชี่ยอะไรใน Legend เลือดเกินร้อยยี่สิบป่ะไงนอกจากเคออฟเลอร์มีตัวเดียว ที่จะตามหมดอะ ทุกตัวยกเว้นบอส บอสเคออฟเลอร์บาวาแค่สามตัวนี้ ที่ไม่ตาย กูอันนี้กูบอกเสริมมาก่อนนะไอชิ้นนี้เคลียร์มา ถ้าเราติดคี ซึ่งแน่นอนถ้าใช้อันนั้นคืออาวุธอาวุธในลิงเนี่ยเกือบทุกวันอะตีเคียอะไรที่จะตายกันหมดแหละ Mace มันดีเหมือนกันที่มันคลิกสายนะเออชาร์จ light attack ที่สามมันเป็น uppercut ไอ uppercut โอกาสติดคีสิบแต่ การ chain ไป uppercut อะมันนาน มันต้องชาร์จหนึ่งชาร์จสองทีและคลิกซ้ายทีหนึ่งมันก็คือการตีสามทีอยู่ดีมันเลยไม่ได้กูเลยไม่ได้ยัดมาตรงนั้นนะมันยากไปหน่อยหนึ่ง แต่อาวุธด้านบนมันโหดด้วยตัวอาวุธมันอยู่แล้วโหดปัดซบด้วยตัวอาวุธมันอยู่แล้วมันต้องเครียด ดีอยู่แล้ว Mage Sword กับ เอ้ย Mage Shield พูด Mage Shield ผิดอันผิดชื่อขอโทษ Mage Shield ทำไมอยู่ระดับนี้เพราะไอ้ skill ส้นตีนเมื่อกี้เลย skill ส้นตีนเมื่อกี้บิวที่กูกูกับคนในตี้กูเรียกว่าบิวโง่ ใช้เขาบิวโง่จริงๆนะเพราะเล่นแล้วโง่ เล่นแล้วรู้สึกกูโง่มากเลยกูไม่ทำเชี่ยอะไรกู ตันก็โง่ผักตีตีผักตีตีผักตีตีตันก็โง่ผักตีตีผักตีตีผักตีตีตันก็โง่ผักตีตีผักตีตีผักโง่ผักตีเฮีย พูดอะไรกูเมาอะไรเนี่ย เพราะมันง่ายเกินไปจริงๆแล้วก็หยิบเอสคิวมาฟาดตัวใหญ่จบ บิวโง่ก็คือ Mace เนี่ยแหละอี Mace โล่เนี่ย คาตาก็คาตาสิมึงไม่ต้องมี damage เพิ่มเติมขีแต่อะไรทั้งนั้นกูใช้คำนี้เลย ไม่ต้องมีเฮ่เลยเลย มึงตบทีจะตามมาด่าถ้าติดคีแล้วมัน light attack สามซึ่งเป็นท่าที่ติดประจำในการผลักตีตีเร็วมากๆตีเร็ว ชิบหายแล้วติดคีอีกตัวชี้แล้วก็ตายเว้ยคาตารู้สึกว่ามอลเลอร์ก็ตายมั้งไม่มีไม่มีตัวไหนเหลือติดคีอ่ะตายหมดอะยกเว้นตัวใหญ่แบบใหญ่เคี้ยวเบลออย่างเงี้ย ที่เหลือตายหมด หวังอะไรอะมึงวิวนี้เลยวิวนี้เลย easy ขี้โกงมันใส่ cri power ด้วยมึงใส่ cri chance และปั๊มเลือดได้ดีมากต่างหากปั๊มเลือดดีมากสามารถฆ่าศัตรูตายได้ไหมโอเคหลับที่น่าพึงพอใจ อาวุธเดเลยอยู่ขั้นนี้เลยเพราะ talent เมื่อกี้ถ้าเล่น talent อื่นได้ไหมปั๊มเลือดใช้ได้ แต่ถ้าเล่น talent อื่นเนี่ยนะถ้าเล่น talent อื่นอย่างชาร์จตี แรงขึ้นหรือตีกวาดโล่ดีกว่าครับ อันนี้พูดไว้ก่อน ดาบโล่นับว่าน่าพึงพอใจไหมแน่นอนมันแรงบัดซบขนาดนั้นขนาดฮันแมนยังดีเลยไอ้ที่นี่จะเหลืออะไรอ่ะดีมากถ้าเล่นคานี้มึงเล่นโล่ไหนก็ได้โล่คู่เนี้ย แต่ของโล่นี้เนี่ยไม่ได้เลย ปัดออกก่อน <coughs> ไม่มีอะไรวะ ดาบโล่นี้มันแทงถ้าแทงมันแรงก็คือถ้าเราแม่นมันแทงแรงและโคตรแรงแรงและโคตรแรงเลยนะ ปั๊มเสสีเลือดก็ได้ก็คือใช้ได้ทั้งคู่เว้ยแต่โอกาสติดคีมันไม่มี ก็ถ้าตีสดชาร์จเอานับว่า work นับว่าแดงใช้ได้เลยนับว่าดีเหมือนกันปั๊มเลือดง่าย halberd ใช้ไม่ได้ถ้ากูจำไม่ผิด ใช่ใช้ไม่ได้ halberd ใช้ไม่ได้กูลืมปัดออกแล้วเนี่ย ดาบเดี่ยวใช้ได้ไหมถ้าถามตัวตัวว่าดาบเดี่ยวมันอยู่ในระดับที่ว่า ดีกว่าว่ะกูให้มันมันตีเซไม่ได้ไม่ได้เลือกจากการตีเซง่ายขนาดนั้น มันง่ายแต่ไม่ได้ง่ายมากเท่าเมส แต่มันกว่าดีกว่า แต่ว่าเอามาตีตายมันก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นตีติดคีก็ไม่ได้มีมันพูดธรรมดาด่าธรรมดาแหละที่มันไม่ได้แบบไม่ได้แย่ ก็ดีนะมันไม่ใช่ว่าเออดีดีแล้วเออ แต่ใช้ฝีมือเยอะไม่มันพิ้วแล้วมันตีแรงแบบซบ มันทำให้วันนี้เล่นง่ายขึ้นในระดับที่ว่าดีกว่า แต่ไม่ถึงขั้นดีมากแค่นั้นแหละ แล้วมาใช้ท่าชาร์จตีคู่กับเวลสามคู่เวลสิบอันสามได้ชาร์จตีแรงขึ้นอ่ะ work เหมือนกันนะว่าดี Executioner ไม่คิดเฮียอะไรเลยติดคลิกง่ายไม่พอ ชาร์จตีติดคลิกยี่สิบเปอร์ ชาร์จตีแรงต่างหาก ย้อนกลับไปเมื่อกี้ talent ชาร์จตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน legend ฟาดหัวเคียวเลยตีทีเดียวตายได้ถ้าใส่บิวถ้าใส่บิว ทีเดียวตายได้โดยไม่ต้อง crit นะ ถ้า crit ตี หัวคือยังไงก็ตายอ่ะไม่ต้องใส่บิวอ่ะตายแน่ๆถ้าไม่หัวตายไหมอาจจะตายว่ะไม่มั่นใจแต่น่าจะตายนะน่าจะตาย คือคีก็ตายแล้วอ่ะแล้วถ้าเล่นคาตาไม่ตายครับไม่ตายเริ่มสองร้อยห้าสิบไม่ตายครับ ใช้ talent เมื่อกี้ที่ไออีเมดโลมันใช้ ตีนิ้วตีนไม่ยังตายเลยตีนิ้วตีนติดขี้ตาย ทุกตัวตายยกเว้นบอสแค่นั้นเองมันแรงมากมันแรงเฮี้ยเลย มีกี่ตีอีกโอ้ อาวุธกี้กี้โกชิบหายไปอยู่คาเนี่ยเลยเห็นคนใช้อันนี้ประจำ ถ้าถามว่าเรื่อง balance อันหนึ่ง balance เรื่องตีแทนอันหนึ่งตี elite อันหนึ่ง ก็หลายๆคนจะชอบใช้ Mage Sword คู่กับ Executioner มันดียังไง Mage Sword ไม่เกียร์แทนดีมากปั๊มเลือดได้ดี Executioner กูเอาตัวใหญ่ตายกูแบบกูเอามึงตาย มันเลย work แต่มันไม่ work ตรงไหนมึงเอาตัวรอด special มึงเอาตัวรอด special ได้ไหม ถ้ามึงเอาตัวรอดไม่ได้อย่า อย่างกูนี่ไม่ได้ครับกูไม่ไหว กูไม่ได้เชี่ยวขนาดนั้น กูต้องพึ่งทีมอยู่ ก็อย่า เอาตัวรอดบ้าง เอาโล่ ก็ได้ นะตามนั้นซึ่งไหนๆกู execute แล้ว อาวุธต่อมาที่กูจะให้อยู่ในระดับเดียวกันถ้าอยากได้อาวุธที่ฆ่า special เอ้ยฆ่า elite ตายแต่เป็นโล่แต่ใช้ยากหน่อย Bretonnian ครับ <coughs> Bretonnian คือโล่ที่ damage สูงที่สุด ใช้ง่ายไหมชาร์จตีหนึ่งพอปัก headshot ก็ตายถ้าติดคีตัวก็ตายได้เหมือนกันถ้าเล่น legend นะเราว่าแรงมากๆและมีท่าผลักตีและชาร์จแทงหัวเหมือนกระดาบเดียวเหมือนดาบโล่ แรงเหมือนกัน แต่ช้ากว่าข้อเสียมันคือช้ากว่าข้อเสียที่หนึ่งข้อเสียที่สองคือการปั๊มเลือดมันพึ่งโล่ มันต้องใช้ผลักและคลิกซ้ายอันนี้วะนะ เออเดี๋ยวอันนี้เห็นนะ จะได้เห็นท่ามันใช้จริงๆเลยเพราะว่าไหนๆพูดถึงอาวุธมันแล้วก็ต้อง อาวุธปกติคือกันคลิกซ้ายค้าง โอ้ผลักตี เย่ท่าเนี่ย combo เนี้ยได้หรือว่าใช้อันนี้ก็ได้แรงขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเราผลักจะปั๊มเลือดจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช้ผลักนะมันต้อง light attack ชาร์จหนึ่งและ ride อีกทีหนึ่ง อันนี้คือปั๊มเลือดที่ดีซึ่งบางครั้งเราไม่ต้องชาร์จไม่ต้อง ride อีกทีก็ได้แค่นี้ เห็นนะปุ่มไม่จะมันจะเมามือ ตามถนัด แต่ถ้าอยากจะเอาเร็วสุดคืออย่างนี้ ผลักปล่อยกันและคลิกซ้ายผลักปล่อยกันคลิกซ้าย ต้องกดเร็วๆหน่อย การค้าง อันนี้การค้าง กูไม่รู้ว่า มันเห็นสับได้ไหมนะ คลิกซ้าย แค่นี้ วิธีการปั๊มเลือดที่เล่นง่ายๆ มันก็คืออย่างน้อยปั๊มเลือดได้ ตีตายได้ และ damage โล่มันแรง เอ้ย damage ไม่ใช่ damage โล่ damage ท่าดาบมันแรงชิบหาย แรงจริงจัง แรงที่ทำให้รู้สึกว่าเออ คู่ควร แต่ข้อเสียคือโอกาสติดคีไม่ได้สูงเหมือน เอ็กซ์ คิว แค่นั้นเอง ถ้าแนะนำก็เอาว่าเอาคนนี้มาอยู่กันด้วยกันก็ได้นะ เล่นโอเคอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เย่ เอา balance หา balance ตัวเองให้เจอ balance ในการเอาตัวรอด และ balance ในการกระทืบ แต่ว่าถ้าส่วนตัวเล่นนะ บีโทเนียน ตัวเดียวเดี๋ยวทุกอย่าง อีลิทบูได้ทุกอย่าง เมดซอสก็บูได้ทุกอย่างเหมือนกัน แต่อาจจะช้ากว่า Execute นิดนึง มันไม่ได้ฉีกเท่า Execute ในการฆ่าอีลิทแต่มันพลิ้วอ่ะ มันเรื่อยๆอ่ะ เล่นง่ายเว้ย มันไม่เครียดหรอก ถ้าอยากฆ่า Execute กูพูดตรงนะ ใช่ Execute ที่เดียวตาย แต่มึงเอา mage โล่มาหรือดาบโล่มาผลักตีผลักตีชาร์จผลักตีทาร์จหรือผลักตีตีก็ได้ ถ้าเป็น mage โล่ ถ้าเป็นดาบโล่กับไอ้บีโทเนียน บีโทเนียนโล่อะชาร์จตีเดี่ยวจบเลย ไม่ต้องผลักก็ได้ ถ้าเป็นดาบโล่ผลักตีชาร์จผลักตีแล้วค่อยชาร์จ เอาตายได้หมดแหละ เอาอีดิตายได้เกือบหมดทุกตัว แรงเหมือนกัน ดีด้วย แต่แค่ไม่ติดคีเฉยๆ ไม่ต้องให้ค่าบิวขนาดนั้น บิวนั้นบิวบูที่โหดที่สุดไหม กูก็พูดว่าเออ เป็นบิวที่บูโหดที่สุด แต่บิวที่เอาตัวรอดไม่ได้เลย ก็ต้องใช้ตีตาตีตายเอานะ และถ้าโดน special จับก็โทษใครไม่ได้ชนตัวเองที่เสือกไม่เอาป้องกันตัวเองมา ตามนั้น แต่ถ้าเล่นได้ก็โอเค ต้องนั่งดูตำแหน่งดีๆแล้วโหยเหนื่อยใจหาย เจอไฟสามตัวทำยังไงอ่ะ ฮ่าร้องไห้ เจอแกลลิ่งแค่ตัวเดียวทำยังไงอ่ะ <laughs> ตามนั้นนะ ก็เลยไม่แนะนำนะ ถ้าจะเล่นบิวแบบชาวบ้านเล่นนั้น เอาให้พริ้วก่อนแล้วค่อย อ่ะต่อมา เออข้อนี้ ที่คำว่า ดีกว่า <coughs> ละกัน เพราะอะไร ตีธรรมดาติดคีเคลเลอร์ตายได้ legend อะตีธรรมดาติดคีตายได้เลย เคลเลอร์หรือบาวาร์กได้หมดทั้งคู่อะตีทีเดียวตายถ้าติดคี มันก็ต้องโอเคเว้ย ตีตายปั๊มเลือดได้ดีมาก แต่ แต่ <laughs> speed มันห่วยเว้ย มันห่วยมาก จนกูแบบอี๋เขาทรมาน เล่นทรมานมาก แต่ buff โดยรวมชาร์จตีแรงขึ้นเอ่ยตีแรงขึ้นธรรมดาเอ่ยมันนับว่า work มากกับคลาสเนี่ยกับอาวุธเนี่ยมันแรงจริงๆแรงเอาตัวรอดไม่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากแต่มันมีอาวุธรอง ใช้ค้อนสองมือคู่กับไอ้อย่างโล่ mace โล่ดาบโล่บิทเนียนมันก็ทำให้ชีวิตเล่นง่ายขึ้นเยอะเหมือนกัน ตัวโทโซโล่จบไปแล้วรอบหนึ่งตัวกูทรมานการใช้แม่งแม่งช้ากูไม่ชิน ช้าไปใช้แต่ speed เต็มที่นะเล่นไม่มีแต่ speed ตาย เหนื่อยตายทรมาน เออเอาสุดท้ายแล้วป่ะ เออหมดละสุดท้ายแล้วป่ะเออสุดท้ายละ เกซอส ดีมากครับ นั่นนะทำไมดีมากวะ อันนี้ดีมากด้วยสองประการ หนึ่ง เอ่อถึงอาวุธมันจะไม่ได้วือหวามากครั้งนี้ที่เฮ้ยเกซอสมันชาร์จตัวมันชาร์จตีหลายตัวตัวแรกก็โดน damage แรงตัวเดียวดีตัวอื่นก็ไม่คุ้มใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถึงมันจะเป็นอย่างนั้น เวลสิบมันชาร์จตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แรงมาก เวลสิบอันกลางติดคิแม่งไปทั้งกรม กูเคยนั่งชาร์จเคลเลอร์ไปประมาณสามสี่ดอกไอ้ไม่ตายสักทีวะ ประมาณสองถึงสามดอกจริงๆไม่ถึงสี่หรอก แต่ยังไงต่อให้ดอกละยี่สิบ คาตามึงมันไม่ตายหรอก ยี่สิบสามดอกหกสิบเริ่มมันเริ่มมันสองร้อยห้าสิบ อ่ะก็เลยเรื่อยเหลือประมาณสองร้อยอ่ะร้อยเก้าสิบ ดอกต่อมาเสือกขี้ตายสามรวดเลย กูแบบหา กูแบบฮะ มันสามารถเคลียร์อี special elite อย่างนี้ด้วยวิธีอย่างนี้ได้เหมือนกันถ้าเลเวลสิบของมันก็นับว่า เวอร์วังอลังการไปหน่อย ก็ work แต่ไม่ระดับสูงมากเพราะอะไรมันตีช้าแค่นั้นเอง มันตีช้าไม่ทันใจ แค่นั้นจบแล้ว สำหรับครั้งนี้ <coughs> ท่านเดี๋ยวจะพูดเรื่องอ่า talent เวลห้ากับเวลสิบนะเพราะเวลที่เหลือไม่ได้มีเวลที่เหลือคือแทบจะไฟบังคับเวลสิบห้าคืออันนี้เลยเวลยี่สิบคือแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์เวลยี่สิบห้าเล่นจริงอันขวา เล่นจริงแค่อันนี้ อันนี้คือสำหรับคนเล่นที่เล่นยังไม่เป็นและฝึกเล่นอยู่ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะปรับ damage เพิ่มซึ่งอาวุธที่ใช้อันนี้ได้มีน้อยมาก แค่นี้ ท่านเริ่มเลยนะ เอ่ออัน ถ้ามีอาวุธนี้ในเซต ถ้ามีอาวุธนี้ในเซตหนึ่งโล่สามอันเนี้ยโล่ทั้งสามอันเนี้ย และ mace ปรับตีเซเลย ใช้ตีเซเลยไม่ใช้ตีตาย ตีเซทันทีถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีตีตายให้หมดเลยครับ ใช้คำนี้เลยถ้าไม่มีอาวุธโล่ทั้งสามชิ้นหรือไม่มี mace มือเดียวเอาตีตาย เร็วกว่า สำหรับครั้งนี้เร็วกว่ามาก จบแล้วนะคราวนี้เรื่อง talent เวลสิบ Mage Sword ได้ทั้งหมด หนึ่งสามได้หมดเลยหนึ่งสองสามได้หมดเลยแต่กูว่าจริงถ้าเล่น Mage Sword จริงๆแล้ว ใช้หนึ่งก็ได้ใช้สามก็ได้เพราะสามชาร์จตีแต่บางทีเราชิกซ้ายตีรัวๆบ้างเหมือนกันเพราะมันช้าช้า ก็สามารถใช้หนึ่งได้เหมือนกันหนึ่งกับสามใช้ได้ทั้งคู่ตามใจชอบ ถ้าสแปมหลายๆอย่างใช้หนึ่งถ้าสแปมแต่ชาร์จตีชาร์จตีกับผลักตีบ้าง ผลักตีคือเหมือนสร้างจังหวะและชาร์จตีเอาตายก็ใช้สาม บิโทเนียนสาม สามดีกว่าโดยรวมนอกจากเล่น macro ถ้าเล่น macro มันจะสามารถใช้ skill ส้นตริน กูไม่เล่น macro เพราะกูไม่ชอบ แล้วขี้เกียจนั่งปรับต่อให้มีปรับกูไม่เอามันรู้สึกว่าไม่ใช่ฝีมือกูเอง เอาอันที่มันบอกไม่ต้องใช้แบบ เอ ไอ ไม่ได้ใช้แบบเฮ้ย trick เฟิร์มแบบว่าที่มันกดยากอะ ถ้าไอเนี่ยกูกดยังไม่ติดเลย ท่านี้ ถ้ากดเร็วจริงๆแล้วกด macro รัวๆมันนิ่งได้ ท่านั้นกวาดแทสดีชิบหาย กวาดแทสดีเกินไปแต่กูไม่อาจจะรับได้ว่ามันดีขนาดนั้น มันเลยใช้อันแรกได้ แต่เวลาเล่นจริงอาจจะใช้ละชาร์จไลท์ชาร์จไลท์กูเน้นชาร์จแรงเพราะกูเอาเน้นเอาอีลิตตายมากกว่า บิทเนียชั้นสาม แต่บอกอีเนียนใช้อันกลางได้ไหมได้ คีใช้ได้นะว่าโอเคเหมือนกันแต่ mage แต่ไอ ซอสเมดกูไม่ค่อยแนะนำในทางคีนะเพราะอะไร มันออกสองข้าง damage มันไม่ได้สูงมากมันสูงเพราะสองข้างไง มัน damage ต่อข้างมันเลยดูเบา แค่นั้นเอง ในขณะที่ ดาบบิทเนียนคือกูเอาแรงข้างเดียว damage มันต่ำกว่าเล็กน้อยแต่ damage โดยรวมมันสูงกว่านับต่อฮิตอะมันสูงกว่า Executioner <laughs> ถ้าเล่น Legend อะไม่จำเป็นเพราะมันตายอยู่แล้วถ้าติดคีมันแรงมากแต่ถ้าคิดว่ามันไม่ตายถ้าเล่นคาตายคิดว่ามันไม่ตายอย่างนั้นหรือ ก็เอาไปสิเวลสิบอันกลางแรงชิบหายเลย เอ่อยังไงชั้นสามนะไม่สามก็สอง สำหรับ Execute ถ้าเน้น Execute นะ นอกจากเอา Execute มาเป็นอาวุธเคลียร์แทสถ้าเคลียร์แทสเอาหนึ่งมาด้วยเอาหนึ่งดีกว่า ไม่งั้นมันเหนื่อย บิโทเนียน บิโทเนียนนี้สองกับหนึ่งสองกับสามใช้ได้ทั้งคู่ เมสโลสองบังคับสองหนึ่งสามไม่ช่วยเชียร์เลยเลยบังคับสอง ถ้าอยากเอานี้มาให้มันอลังการนะ ดาบโล่ สองสามใช้ได้ทั้งคู่ หนึ่งใช้ได้ไหมหนึ่งใช้ได้แต่กูว่าสามอ่ะมันเอาตายเร็วกว่า ค่าอีลิทเอาเอาตายเร็วกว่า ส่วนไอ้เมดเนี่ย Mage กูว่าหนึ่งว่ะ ไม่หนึ่งก็สองอะ แล้วถามส่วนตัวตัวชอบอันสองมากกว่า เพราะถ้ามันมีกวาดพอมันกวาดแนวนอนติดคีก็หายไปทั้งกองฟึดเหมือนกันไง ได้เหมือนกัน เกซอสใช้สองสามสองกับสามใช้ได้ ดาบเดียวใช้สามได้ใช้สามดีกว่าใช้สองกับสามแต่กูว่าสามดีกว่าไม่ต้องไปสองหรอกสองไม่จำเป็นต้องใช้มั้ง ไม่จำเป็นนะจะใช้ก็ใช้ได้แหละ อ่าส่วนค้อนสองมือ อ่าใช้สองครับไม่สองหนึ่งกับสอง แค่นี้ครบแล้ว เวลสิบนะพูดถึงเวลสิบนะ ตามนี้ที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรพิเศษแล้ว property สั้นๆถ้าเล่นสองใส่ crit chance ให้หมด crit chance ทุกที่ถ้าเราเล่นสองเวลสิบอันสอง crit chance เช่นเมื่อกี้ที่บอกแล้ว วิทเนียเนี้ย crit chance ยัดแม่งเลยไอ้ที่นี่ crit chance นี่ยัด crit chance ไอเนี้ยไฟบังคับบล็อกคอร์ส crit chance เล่นง่ายๆ easy mode เลยบล็อกคอร์ส crit chance กูบอกแค่นี้แหละ ก่อนที่มันจะกลายเป็น ห้าสิบชั่วโมงทุยห้าสิบนาที ตามนั้นก็ไปเจอกันคลิปหน้าซึ่งไม่รู้จะมีคลิปอะไรละ นะครับไว้เจอกัน ถ้ามีอะไรแบบว่าอยากได้แนวไหนเพิ่มบอกก็คอมเมนต์ถ้าไม่คอมเมนต์ตูก็ไม่รู้อยากให้ทำอะไรแนวไหนบอกมาเลย build challenge อะไรอย่างงี้ก็ลองบอกมาเพราะถ้าไม่บอกตูก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะตูขี้กูก็ขี้เกียจเลยอ่ะไม่รู้ทำอะไรดีวะ นึกสภาพคนที่เล่นอะไรเดิมๆซ้ำห้าพันชั่วโมงอะ ถ้าบอกว่าเอ้ยเล่นอะไรถ้าเอาที่มันเหนื่อยเหนื่อยไหมกูมีคำว่า เหนื่อยแบบแฟร์และเหนื่อยแบบไม่แฟร์ถ้าเหนื่อยแบบแฟร์กูโอเคถ้าเหนื่อยแบบไม่แฟร์คือ special มันจะเยอะทำที่อะไรเยอะๆขนาดนี้วะอันนั้นก็ไม่โอเค แต่ถ้า elite เยอะกูยอมรับกูยอมเล่นได้ elite มันแฟร์กว่าเว้ยแต่ special มันฮิ ตามนั่นแหละไปแล้ว